ปั่นไปไหนอะจ๊ะ
ไป บ้านจ้า
บ้านที่ไหนอะจ๊ะโทษที
บ้านเข้าตลาดจ้า
อ๋อในตลาดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคุยได้แป๊บนึง
บ้านจ้า
เดี๋ยว ไปไปแลกของคือยังไง
คือบัตรเอ่อบัตร
อ๋อบัตรไอ้ที่เขาเรียกบัตรคนจนใช่ไหม
ใช่
อ๋อไปกดบัตรมาแล้วก็ไปซื้อ
ซื้อจ้า
เอาแล้วทำไมมันไม่มีของตัวเองเลยอะ
ก็มันแมวป้าไม่ต้องใช้ที่ห้าง
อ๋อ ก็คือไม่มีของตัวเองเลยมีแต่ของแมว
ใช่จ้ะ
เหรอ แล้วบ้านมีแมวกี่ตัวครับ บ้านมีแมวกี่ตัว
เอาเลยอ่ะอ๋อ
กี่ตัว
เยอะเป็นฝูงเลยป้าไม่อยากรับแล้ว
แล้วรถปวดหัว รับจ้างแค่ขี้ปลาทู
ใช่
อ๋อก็คือได้วันละสองร้อย ซื้อให้แมวหมดเลยแล้วตัวเองอะ
ก็กินข้าวกิน
แล้วเอามาจากไหนเยอะแยะครับ
ตอนแรกอะป้ามันเป็นตัวเมียใช่ไหมมันมีป้ามันอะไรอย่างเงี้ยป้าก็เก็บไปป้าคิดว่าไม่เป็นไรหรอกแค่ตัวเดียวใส่ได้ละมันมีลูกอยู่เลี้ยงอยู่
อ๋อก็พอมันออกลูกออกหลานมาก็ก็ต้องเลี้ยงไว้เองถูกไหมวันหนึ่งใช้เท่าไหร่วัน
วันเว้นวัน
วันอ๋อวันเว้นวัน
หนูก็
ห้าสิบบาทนี้ก็คือวันเว้นวันถูกไหม
หนูก็มาดู
ทุกๆสิ้นเดือนถ้าเงินในบัตรออกก็จะมากดซื้อของให้แมว มีแต่แมวใช่ไหมหมาไม่มีหรอมีแต่แมวนะ เยอะจนนับไม่ถูกเลยไม่รู้กี่ตัว
ป้าไม่อยากรับแล้วไงป้าเครียดป้าเซ็ง
เครียดเครียดเครียดเลยเหรอ
ป้า
ไปเห็นอะไรหน้ารถไงก็สงสัยว่าอะไร ดูเหมือนมันไม่ใช่ของคนก็เลยลองถามดูว่า ว่า ว่าของอะไรสรุปเป็นของแมว
แล้วนะ
มันมันมีคนไม่ชอบอยู่แล้วเพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนนะ
ใช่ใช่
ถูกไหม
แต่ว่า
เพราะว่ามันจำนวนมันเยอะถ้าเป็นตัวสองตัวมันก็ไม่มีปัญหาไงแต่ทางนี้พอจำนวนมันเยอะเขาก็จะดูว่าอุ้ยมันดูสกปรกมันดูไม่สะอาดมันดูสร้างความเดือดร้อนให้กับ เขาใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวผม ติดต่อไปอีกที ว่าจะทำยังไงได้บ้าง วันอาจจะวันสองวัน เดี๋ยวผมเข้าไปดู
ป้าไม่ไหวไปทำงานมีพี่สาวป้าอยู่ชื่อป้าอรวรรณนะ
ป้าอรวรรณเนาะโอเค
โอ้ขอบคุณมากนะป้า
ครับผมยินดียินดียินดีครับยินดี
จำชื่อแล้วนนทวัฒน์ป่ะ
ธนวัฒน์ครับ
ทวัฒน์เฉยๆเพราะป้าไม่เรียนหนังสือป้าใช้อ่านเดาๆจ้ะขอบคุณมากนะคะ
ธนวัฒน์ใช่ ใช่ธนวัฒน์ครับ ครับผมครับยินดีครับยินดีครับ